จากเวทีเนี่ยรู้สึกว่าเป็นตะคริวเหรอ
ตะคริว
ฮะ โอ้โห โอ้ยเดี๋ยวขาไหนขาไหนโทษ
ไป
โอ้โหนี่
ไป
เป็นตะคริวนี่หมายถึงว่าหมดยกห้าแล้วใช่ไหม
ไม่ครับเป็นตอนยกห้าครับแล้ว
นี่
เป็นตอนยก5เลย
เตะไม่ได้ครับ
เป็นตอนยกห้าที่กำลังชกอยู่นะเดี๋ยวขึ้นเป็นลูกนะขึ้นเป็นลูก
โอ้ยนี่
ตอนที่เรากำลังชกอยู่นะ เอาแล้วเราไปคุมเกมยังไงเอา
โอ้พยายามไม่เตะขาซ้ายครับ
โอ้ไม่เตะขาซ้าย โอ้แสดงว่าชกขาเดียวสิ ใช่ไหม
เดี๋ยวเพิ่งแกะก็ได้
โอ้แล้ว
เดี๋ยวเพิ่งแกะก็ได้
มันขึ้นช่วงที่ชกหรือว่าช่วงขึ้นหลังจากหมดแล้วสิ
ชก
เบา
ชกครับ
ฮะ
ช่วงชกอยู่ครับ
ช่วงชกเหรอเอาวันนี้ได้ที่สามเลยนะ มันมาไกลไหมหรือว่าเรายังไงเอา
ลุกขึ้นได้เลยไหม
ครับผมเดี๋ยว
เอาถ่ายรูป
นะเอาพี่ออนมาเอาพี่พูดกับเดี๋ยวถามนิดนึง มันเรามาถึงที่สามนี่แล้วมันเป็นไงบ้างอ่ะพูดถึงความรู้สึก
ผมมาไกลมากเลยครับ
มาไกลมาก
ไม่คิดว่าจะได้ขนาดนี้ครับ
ตอนมาทีแรกเนี่ยตอนแรกเลยเนี่ยที่สมัครปูนเสือมา เราคิดว่าถึงรอบไหนอ่ะ
ไม่คิดว่าสมัครปูนเสือมาก็คิดว่าต่อยสักรอบนะครับต้องเจ็บยาวกว่า
โอ้ต่อยแค่สักรอบเดียว
ก็เห็นพี่ๆเขาเก่งกันด้วยครับ
เรามาไกลมากเลยหนู โอ้โหตอนนี้
นะพูดถึงการชกในวันนี้สักนิดหนึ่งก่อนหน้าการชกวางแผนยังไงครับ
ก็ ทีมงานชลพันธ์ บังแล้วก็ ญาติก็ช่วยกัน วางแผนมาครับ
อ่าฮะ
ก็ อย่าไปแลกครับ
อย่าไปแลกนะ
ครับ
ครับแต่ว่ามาเน้นจริงๆก็คือการที่ยก3เนี่ยเรามาเน้นปล้ำตีมากขึ้น
ใช่ครับ
แล้วตีได้ด้วย
ก็เห็นเขา ไม่ค่อยโต้ครับก็ตี
อ่าฮะหลังจากที่ตีได้นี่มั่นใจมากขึ้นยัง
ผมมั่นใจครับ
มั่นใจว่าผ่านแน่นอน
ครับ
นะครับผมแต่ว่ายก5นี่กลายมาเป็นว่าเราเป็นตะคริวที่ขาซ้าย
คิว
โอ้โห
พี่ออสรู้ไหมเนี่ยว่าน้องเขาเป็นตะคริว
ลดน้ำหนักเยอะเช้าลดน้ำหนักเยอะครับ
โอ้แต่ตอนชกเขาเป็นตะคริวยกห้าที่กำลังชกรู้ไหมครับ
ไม่รู้ครับไม่รู้ครับ
ไม่รู้เลย เพราะว่าเขาเป็นเนี่ยก็คือช่วงขึ้นยกห้ากำลังชก
ก็ยกห้ากลางยกครับ
กลางยกอ๋อโอ้โหงานนี้
นะ
นี่ถ้าเกิดว่า
เป็นยกสี่แล้ว
เป็นยกสี่เรียบร้อยเลยไหมเนี่ย
ยุ่งเลย
โอ้โห
นะแสดงว่าพิกัดการชกเนี่ย113 ปอนด์ของทางก้องสนั่นนี่
ก็น่า
ก็
จะขึ้นครับ ไว้หน้า
เอาสักเท่าไหร่ดีน่าจะพอใจ
ก็น่าจะ114ครับ
114 114 115นี่น่าจะโอเคแล้วล่ะสบายๆใหญ่เกินมาเอา114ก่อนนะ
115ใหญ่เกินนะ
เขาตัวเล็กกว่าใครทุกรอบ
ครับผม
ขอบคุณแฟนๆขอบคุณทุกคนครับ
ครับผมพี่ออสพอใจ วันนี้นี่ ในการชกมวยรอบปูนเสือ
ครับ
ตัวเนี้ยพอใจน้องขนาดไหนครับ
ก็เหมือนที่พูดเลยครับเรามาไกลเกินฝันทั้งก้องสนั่นทั้งครอบครัวทุกคนก็หวังว่าอยากให้ชกช่องเจ็ดสีนะครับและพอได้ชกก็นะครับเหมือนที่เราเห็นเขาตัวเล็กกว่าใครทุกครั้งเราก็ต้องไปทำการบ้านเราทุกรอบ
ครับ ครับผม โอ้ เออครับผม
ก็ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคนที่เชียร์ครับ
ครับผม
ครับ